ดู ฉันมาแล้วเฮ้ยไม่น่าลงตรงนี้เลย มีคนลงก่อนแล้วด้วย วันนี้เราจะมาเล่น MP90 กันนะครับผม ไหนดูดิมีอะไรบ้าง มีคนทางซ้าย ข้างล่างเอ้ยขวาก็มีว่ะ สวัสดี ข้างหน้าเราตัว ตายอุ๊ย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋หวัดดี วิสกา เอ้า ลืมว่ามันมีชื่อชู เกือบไปแล้วเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วครับผม เจอแล้วครับผม เล่นด้วยหน่อยสิ อ้าวภารกิจลักล่า ฉันขอล่านายหน่อยละกันนะ ตอนนี้เงินเรา 6,500 เดี๋ยวผมจะซื้อปืนแบบที่ผมแต่งไว้แล้วละกัน ไหนวะนี่ let's go baby เฮ้ยอยู่ข้างหน้าเรานี่หว่า ไหนวะ ไหนอะ ฮัลโหล มึงอยู่ไหนเนี่ย อ่ะ เฮ้ย นายทำอย่างนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวของมึงวะ อะไรวะอ๋อ อันนี้เหรอ ไม่น่าใช่ เฮ้ยอยู่ทางซ้าย ได้ยินเสียง วู้ฮู้ อ้าวไม่ใช่นี่วะ แล้วนายอยู่ไหนโอ้ยบักหามึง ปืนนี้ก็เป็นปืนโปรด ที่ติดอันดับ ของจังหวัดนะครับ อุ้ย ขอโม้หน่อยละกัน สวัสดีฉันมาแล้วขอเล่นด้วย เว้ยขวามา เฮ้ย ไป ขอไปซื้อสไนดีกว่าเล่นคู่กับสไน สไนจ๋า เฮ้ย AK ก็อันนี้อยู่นะ ไป รอซื้อเกาะครับ พวกนายไปไหนหมดแล้ว ขอเช็คหน่อยละกัน หมดเลย มีข้างหน้ามีตัว สวัสดี
Bandaging.
ไม่เจอ ในบ้าน ไปไหนละ ไปไหนแล้ววะ มันหายไปไหนแล้ว ภารกิจล้มเหลว ล้มดิ หาตัวไม่เจอ เฮ้ยเจ๋งเลยอ่ะ เฮ้ยมีคนโดดร่ม อายา มีคนโดดร่มด้วย ข้างบนปะวะ เดี๋ยวรอข้างหน้าหน่อยละกัน ดาว ตายเลย แล้วขอขึ้นข้างบนเดี๋ยว ยิงอะไรกันวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยกดผิดอ๋อพระเจ้า เฮ้ยอันนี้คน เดี๋ยว JP 90พี่หน่อยละกันหนู ตาย VAK ด้วยอุ้ยไม่มีกระสุนเลยเหรอ ฉันลืมฟาร์มาน่ะ ไม่ใช่ มันต้องมีเจอละ มันจะไปยากอะไร เดี๋ยวบอกข้างหน้าเนี่ยมีอีก10อัน นี่เห็นไหมเฮ้ย สั่งเลย วู้ฮู้ หักคอซะ แล้วนายก็ลงมาแก้แค้นซะนะ นะฮั่นไม่ใช่ เฮ้ยเสียงปืน ขอเล่นด้วยดอย อุ้ย headshot เลยเหรอ เฮ้ย ไหนวะ ไหนอะ เจอละ โว้ย ปืนยิงไม่ออก
Zone has been redefined.
เอ้า ไอ้เหี้ย งอใหม่ดิ เฮ้ยโดดมาว่ะ อะไร
The safe zone is shifting.
จอก ปืนมันยิงไม่ค่อยออกเว้ย
Loadout airdrop incoming.
ทำทรงไงหนู ข้างหน้ามีตัว คือกระขึ้นบันได ไหน
The safe zone has been redefined.
เฮ้ยปืนทำไมมันยิงไม่ออกวะ
The safe zone is shifting.
ผมต้องไปแต่งใหม่ละ แบบ ซูมยิง สวัสดีนายตัวเมื่อกี้ใช่ไหม เจอละ เอาไม่ตายเหรอ
Godlike.
ผมปิ้งเหรอหรืออะไรวะ เฮ้ยมีคนมา
The safe zone has been redefined. Godlike.
กระจอกไอ้หนูกระจอกพี่มันระดับ professional นี่ค่า13ตาย0แฮะตอนนี้ผมไม่ตายเลยวะเดี๋ยวดูไฮไลท์ดิแล้วเจอกันใหม่